นี่บรรดาในห้อยเพิ่นมาเบิ่งงัวของเจ้าของตลาดนะครับ
สิบเอ็ดสิบสองตัวเลย
ของเสียภาพเพื่อที่ยกคอกกันครับเนี่ย
โฆษณาเลย
เพิ่นกำลัง นับจำนวนตัวงัวแล้วก็ไล่ราคากันอยู่ครับเพิ่นที่เหมายกคอก
ไม่ได้อย่างนั้น
สองตัวนี้เป็นงัวของห้อยแบนบ้านหนองบัวขาวครับ
กินหมากัน
แล้วได้บัก บักเถิกด้วยนะห้อยแบน
อย่าเย็นให้กินเลยจะติดใจ
บักเถิกครับบักเถิก
เถิกทั้งสองตัวเลยเนาะ
บักเถิกตัวนึง
ไปหน้าไปไหนไปหมดหน้า
เถิกตัวนึงตัวแม่ตัวนึงแต่อีหลาตัวนึงอ่าที่เห็นอยู่นี่คือบักเถิก บักเถิกนี่ที่ ติดหูมาหน่อยนึงครับนะ เอาไปขุนเนาะห้อยแบนเนาะ
ลงรถยากแค่มือน่ะ
ไปคุณครับ
ที่นี่ให้ที่ว่างได้สองตัวนะห้อยแบน
เอาไว้ตัวละหมื่นนะครับ
เป็นน้องผาแข็ง
อ๋อตัวละหมื่นกลมๆด้วยครับนั่นน่ะ แต่ว่าต่อได้อยู่ดอกครับ อืม ห้อยแบนเอาเบอร์มาก่อนนะครับ
ศูนย์เก้าหกแปดเก้าสองศูนย์แปดสี่เก้าครับ
ห้อยแบนจากหนองบัวขาวได้ครับ
พวกสะดุนไม่ได้
โทรมาถามแล้วก่อนนะครับนะว่าขายหรือยังคันบ่ขายเพื่อจะได้ไปไว้ในคอกก็ค่อย ต่อรองแล้วเอา หรือถ้าพี่น้องอยากเบิ่งของจริงถ้าหากเรายังบ่ได้ขายกับมื้ออื่นไปพ้อเราอยู่บ้านข่าวเด้อครับ
หาหมดเลย
เงินหลังขับทางเนาะอยู่บักลาเนี่ยครับนะ ไอ้หนุ่มหนึ่งตัวแล้วก็อีหลาน้อยตัวนึง หลาตัวนี้บ่โดนก็ที่ขึ้นน่ะเนาะห้อยแบนเนาะ
ครับเต็มสาแล้วล่ะ
เออเต็มสาวส่วนเขายังดีเลยเด้อครับเนี่ย ส่วนเขาคอด่างหน่อยนึง ร้อย สามสิบห้าขึ้นไปแปดสี่พุ่นดอกนะคันว่าสี่ครับอีหลานี่ ให้แบนมันเด้อครับเด้อ
ครับผม
ห้อยเขียนได้
ฮะ
ลูกน้อยดอกมื้อเนี่ยกระป๋องกระแป้งมาแต่กระสงขอไทยดอกกระป๋องกระแป้งก็ได้ครับเดี๋ยวมาฟังราคานำกัน
ราคาก็ย่อมเยา
ไอ้ท้องนาคเท่าใดเนาะท้องนาคน่ะไอ้หนุ่มท้องนาคน่ะ
สี่พันสี่พันเจ็ด
สี่พันเจ็ดแล้วไอ้หนุ่มท้องแดงขัดถัดไปได้ครับ
ห้าพันเจ็ด
อ่าพันเจ็ด
เพราะมันสีแดง
หนากันหน่อยนึง ฮะ
เพราะว่ามันสีแดง
เออเออบักลานี่ที่บ่ได้เอาสีมาทาว่าซั่นนี่นะ
หัวขายตามสภาพ
สามพันเจ็ดกับสี่พันเจ็ด
ครับ
อ๋อ
ราคาราคาพัน
แล้วที่นี่อีหลาเห็นแต่ท่านี่เด้อ
เวลานี่ก็เป็นไม่ลูก
อ๋อไม่ลูกกินน่ะ
เอ่อ ดูดนมอยู่
อ๋อลูกแดงแม่เหลือง
อืมแม่สีนวลไข่
ห้อยเขียนเราที่จากโตแล้วเนี่ยเอา
ตัวแรกเลย
ลูกแรก
ยังบ่นับ
อ๋อยังบ่ผสมเตี้ย
อ่าตรวจแล้วล่ะเบิ่ง
ร้อยเท่าใดครับความสูง
สามสิบ
สามสิบเนาะ
สามสิบ
ห้อยเชียนเท่าไหร่ครับแม่ลูก
เปิดไว้หมื่นสี่
หมื่นสี่ตกตัวละเจ็ดพัน
ครับคุยกันได้ครับ
ราคาเปิดแล้วครับ ขอเบอร์ครับผม
ครับศูนย์แปดแปดสี่แปดสามหกศูนย์แปดแปด
ห้อยเชียนจากนกเขาด้วยครับ
ครับ มันข้อเขามันตื้นครับมันมาอยู่ข้อผมแล้วมันลงแน่ครับ
อืมช่วงนี้มันหน้าฝนแล้วครับมันก็จะจืดเนี่ย
ยี่น่ะออกลามเลยเจอที่อ้อมอยู่หมดเลย
เพื่อนมันเป็นห้อยอ่ะไม่จะบอกเป็ด
วันนี้ขึ้นรถก็ได้มาทั้งพี่ไปทั้งพุ่นมาทั้งพุ่นเขาไม่ได้อยากแม่งนกคำออกมา
ก็คือเพื่อนพญาลักได้อ่ะ
ธรรมดาละ
อ่ะบ้านเสี่ยวเลี้ยงควายจากเครื่องบ้านแล้วไปให้เขาเลี้ยงนี่นะ
เก้าเศร้า ยี่สิบ
อันนี้ของห้อยเหล่สามันตาด้วยครับได้ สาวน้อยมาหนึ่งตัว เป็นเสียกเป็นเมาแล้วนะครับนะ ร้อยสามสิบพอได้อยู่ สงกอไทยด้วยนะเป็นว่าบ้านๆ ว่าเท่าไหร่เนาะห้อยเหล่ หลาตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับ
หมื่นพันครับ
อ๋อหมื่นพัน ราคาต่อได้แล้วก็ล้มทรงครับบ่ไก่เด้อครับเนี่ยห้อยเหล่เบอร์มาก่อนนะครับมา
ศูนย์เก้าสาม สี่สองแปดสองศูนย์สามศูนย์ครับ
ห้อยแหล่สามันตาเด้อครับได้มาสาวน้อยหนึ่งตัวค่อยโทรมาถามเราเด้อครับว่าขายหรือยังเพื่อบ่ขายก็จึงค่อยว่ากันนะครับต่อเรา อีหลานี่เครื่องพา พ่อแหล่จากบ้านข่าวนะครับ
เดี๋ยวไปไปเดี๋ยวไปไกลๆนะ
ได้ไอ้หนุ่มตอนแรกว่ามัน
น้ำไส้มันเนี่ย
เออน้ำใต้มันบ่หลาย
ตอนแรกว่ามันตัวแม่ตินะ เป็นงบผู้น้อยได้ครับในบักลาเนี่ย เราเราว่าไปเจ็ดพัน
เจ็ดพันห้าครับ
เออเจ็ดพันห้า ห้านี่คือที่มันหลงต้อแล้วครับเนี่ย
ต่อได้เล็กน้อย
ครับผมครับว่าไก่เราส่งให้ งบบ้านๆเหรอครับเนี่ยเป็นงบผู้ด้วยครับนี่บ่เป็นงบแม่ เอาไปขุนครับ
ไอ้เมียมันนี่เหรอรถไอ้เมียตัวนี้เหรอ
โอ้มาพ่อแหลกขอเบอร์หนะครับมา
ศูนย์แปดหก สองสี่เจ็ดศูนย์ห้าสองห้า
พี่น้องจะได้ไปขุนแบบไปหมูในคอกน้ำกันนะครับเนี่ยเคยโทรหาแล้ว สมขอทายอยู่ดอกครับนี่ก็ได้ถึงยาถึงน้ำก็ดีอ้วนขึ้นนะพ่อแหลเนาะ
ครับ
ไอ้ส้มได้ไอ้หนุ่มมาหนึ่งตัวแล้วก็สาวน้อยหนึ่งตัว แล้วเปิดไว้สองตัวนี้สามหมื่นแต่ว่าไทยบ้านเหมาแล้วนะครับเนี่ย ได้กันอยู่สองหมื่นกว่าบาท เนื้อหนังก็พอขอทางแล้วอยู่ครับ
เจ็บยังไงยายสม
ห้องเพิ่นสามเพิ่นเพิ่นให้สิบแปดมาคำแรก
เหรอ
ไทยบ้านเหมาไปแล้วครับตัวสองสองตัวผู้แม่นะครับ สองหมื่นกว่าบาท
แต่เมื่อวานไปสวนบ้านบอกมีงูสน
มือแรงมือแรงหมดมัน
ไป เนี่ยเหยียบมาแล้วสองกำเลยกำเดียวนะ
แม่นบ่